สวัสดีครับเพื่อนครับ ไอ้ มะโหนกเนาะขอกอครับ พอดี วันหยุดนะนะเสาร์อาทิตย์วันหยุดวันนี้วันเสาร์ ผมก็ มีโอกาสได้ อ่านบทความบทความหนึ่ง ผม หนอนหนังสือชอบอ่าน คราวนี้ว่า มีเรื่องอะไรดีๆก็เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะ ก็ถ้าชอบก็ อย่างที่บอกอะ <laughs> กดไลค์กดแชร์หน่อยเออกดหัวใจหน่อยประมาณนี้ถ้าชอบนะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปไม่เป็นไรนะฮะ คนเรามันจริตไม่เหมือนกันครับบางคนก็ชอบฟัง เป็นผู้ฟังที่ดีนะฮะบางคนก็ไม่ชอบฟัง บางคนก็ชอบเรื่องตลก บางคนก็ชอบเรื่องโหด เรื่องนู่นเรื่องนี่มันแล้วแต่จริตคนนะคนเรามันบังคับบังคับใจคนไม่ได้นะ บางคนอย่างอย่างผมนี่ชอบ ชอบเรื่องประวัติศาสตร์เรื่อง นู่นเรื่องนี่เรื่องที่ว่าอ่า มัน มันเป็นเรื่องที่น่าคิดตามนะเพราะอะไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประวัติศาสตร์ ประเทศนู้นประเทศนี้นะฮะที่ผ่านมานะ มันเพราะอะไรมันต้องมีเหตุแล้วก็มีผลนะ มันถึงจะเกิด เหตุการณ์นู่นเหตุการณ์นี่ขึ้นมานะก็เก็บมาเล่า เคยเล่าหลายเรื่องแล้วนะถ้าใครตามผมน่าจะรู้ว่าผมเล่าอะไรบ้าง ก็ตอนนี้จะเล่าเรื่องอ่า ประเทศจีนนะตอนนี้จีนกับ ทวีปแอฟริกาเนี่ยจีนเนี่ย แทบจะเป็นเจ้าอาณานิคมเลยเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนอังกฤษเขา ล่าอาณานิคมใช่ไหมเข้ามาครอบครองอินเดียครอบครอง พม่าครอบครองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะอืมก็สมัยล่าอาณานิคมแต่สมัยนี้เป็นสมัยใหม่ ล่าอาณานิคมด้วยเศรษฐกิจนะจีนนะนะอันนี้ผมก็เลยเก็บมาเล่า ที่เล่านี่ไม่ได้กล่าวหาใครนะ เพราะว่าเราตั้งข้อสังเกตไงว่าตอนนี้ที่แอฟริกานี่มีปัญหามากมีเริ่มต่อต้านละ มีหลายประเทศเริ่มต่อต้านจีนแล้วตอนนี้ ตอนนี้เนี่ย มีใครรู้ไหมเพื่อนตอนนี้ จีนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของทวีปแอฟริกาเลยเรียกว่าทวีปเลยนะ อย่างประเทศลูกหนี้อันดับหนึ่งของจีนนี่คือประเทศแองโกลานะแองโกลานะ คือเป็นหนี้ จีนเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาทคิดเป็นเงินไทยนะ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาทแองโกลาอันดับหนึ่ง อันดับสองนี่ก็คืออ่าประเทศเอธิโอเปียนะ เป็นหนี้ประเทศจีนเนี่ย สี่แสนล้านบาทนะฮะ ก็จึงเกิดการตั้งคำถามว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยก็เป็นประเทศที่ตรงๆเลยนะเพื่อนประเทศที่ยากจนน่ะ ที่ด้อยพัฒนาอยู่ก็ บางทีก็เห็นไหมเห็นเพื่อนคงเห็นในสารคดีนะเอาดินน่ะเอาดินมาตากมาตากแล้วทำเป็นบิสกิตทำเป็น กินน่ะกินดินนะเอาไง ดินแต่เขาก็ทำสะอาดนะมาตากแดดแล้วก็ไป ไปทำแปรรูปเป็นเป็นของกินดินก็มีธาตุไอโอดีนนะก็กินได้นะกินได้ แต่เขาก็ตรงๆเขายากจนอ่ะ อย่างพวกแป้งมันสำปะหลังนู่นนี่นั่นมีราคาหมดเลยที่นู่นนะฮะคือ ใช้แทนอาหารได้อย่างมันต้มเผือกต้มอย่างเงี้ยนะ เขาประเทศประเทศยากจนนะผมชอบดูสารคดีนะดูแล้วบางทีเศร้าใจอ่ะ ยิ่งประเทศเอธิโอเปียเนี่ยเด็กอ่ะ ขาดสารอาหารเยอะมีแต่หัวเนี่ยแบบหัวโตพุงโลก้นป่องอะไรประมาณนี้นะ อย่างเอธิโอเปียเนี่ยเป็นหนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยสี่แสนล้านกว่าบาทเนี่ย ก็ก็ตั้งคำถามว่าแล้วชาติไหนจะใช้หนี้เขาหมดใช้หนี้จีนเนี่ย ก็ อย่างมันมีผลนะในทางปฏิบัติเพราะว่า พอเป็นลูกหนี้ของจีนแล้วก็ต้องเข้าข้างจีนใช่ไหมอย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยมีการลงคะแนนเสียงนะ ให้จีนกับไต้หวันเนี่ยที่สหประชาชาตินะว่าระหว่าง จีนคอมมิวนิสต์กับจีนไต้หวันเนี่ย สหประชาชาตินี่จะลงคะแนนรับรองรับรองใคร เอาไปมา สรุปแล้ว มติเอกฉันท์เนี่ยลงทุนอ่าลงลงคะแนนให้จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย เป็นหนึ่งประเทศไต้หวันก็แค่เป็นเกาะไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะฮะ คือก็แล้วคะแนนที่ลงนะเพื่อนรู้ไหมว่าจีนชนะจากคะแนน สิบสองประเทศ ของประเทศแอฟริกาครับผมประเทศแอฟริกามาเทคะแนนให้จีนหมด แต่ก่อนเนี่ยประเทศแอฟริกาเนี่ยตรงๆนะเหมือน เหมือนอยู่ใต้อาณัติของสหรัฐด้วยซ้ำไปว่าสหรัฐเขาเขาช่วยนะเขามีองค์กรยูเนสโกใช่ไหมช่วยเหลือด้านอาหารด้านการแพทย์นู่นนี่นั่น ก็เป็นบุญคุณกันอยู่ก็จะเชื่อฟังสหรัฐ แต่ก่อนนะแต่ตอนนี้ ไม่เชื่อสหรัฐแล้วมาเชื่อจีนแล้วตอนนี้ว่าจีนก็ทุ่มทุนมหาศาล เนี่ยทุ่มทุนไปลงที่ ทวีปแอฟริกาเนี่ยฮะบอกให้ แล้วทวีปแอฟริกาเนี่ย ตอนนี้น่ะสี่สิบสามประเทศเนี่ยนะสนับสนุนจีนนะนะครับ คัดค้านไต้หวันเออประมาณนั้น เกิดอะไรขึ้น สามสิบหกปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นสหรัฐนี่ไม่มีบทบาทเลยตอนนี้ในแอฟริกาเนี่ยจีน เป็น ประเทศอันดับหนึ่งที่ แอฟริกาเกรงใจนะเพราะว่าเป็นเป็นลูกหนี้นะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาก็มีประชุมสหประชาชาตินะฮะเรื่อง คว่ำบาตรเกาหลีเหนือเออคว่ำบาตรเกาหลีเหนือ แล้วก็ลงประชามติที่สหประชาชาติเอาไปมาก็โอเคละมันก็คว่ำบาตรได้นะคว่ำบาตรเกาหลีเหนือได้นะแต่ มาเช็คไปเช็คมามียี่สิบสองประเทศฮะ ที่ยกมือให้เกาหลีเหนือ เพราะว่าเกาหลีเหนือกับจีนเนี่ยเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันเอาง่ายว่าถ้าไม่ยกมือให้เกาหลีเหนือเนี่ยก็เหมือนกับว่า เป็นปฏิบัติกับจีนไง ก็เลยมียี่สิบสองประเทศของแอฟริกาใต้เนี่ยยกมือให้เกาหลีเหนือจะบอกให้ <laughs> แต่ว่ายังไงก็แพ้เออเขาก็เลยคว่ำบาตรเกาหลีเหนือได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะก็เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟัง จีนน่ะตอนนี้เขาทุ่มงบมหาศาลนะ อันดับอันดับอ่าอันดับสามของโลกเลยนะที่ว่าลงทุนที่แอฟริกาเนี่ยนะบอกให้เขาลงทุนมาก ไปสร้าง ทางรถไฟ ให้ ประเทศเหล่านี้นะฮะสร้างเขื่อนสร้างโรงไฟฟ้าทั่วแอฟริกาเลยบอกให้ ยิ่งเอธิโอเปียเนี่ย เป็นชาติแรกไงที่จีนไปสร้างรถไฟให้นะฮะสร้างรถไฟให้เอธิโอเปีย แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย ขายอาวุธให้ประเทศเหล่านี้ เยอะแยะไปหมดเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจีนนะนะขายอาวุธเพิ่มให้ประเทศเหล่านี้มีนามีเบียมีแทนซาเนียมีซาร์มีเคนยามีนาวันดามีกาบองมี ซิมบับเวไนจีเรีย นะฮะที่เนี่ย ที่ซื้ออาวุธจากจีนอืมไม่ซื้อจากสหรัฐแล้วตอนนี้จีนก็ขายขายแบบขายอาจจะ มีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะนะสร้างทางรถไฟให้เคนยาสร้างเขื่อนที่ประเทศกินีอะไรเงี้ยสร้างโครงสร้างเขื่อนแบบทุ่มทุนมหาศาลน่ะ แล้วก็มีเอาง่ายว่าธนาคารของจีนเนี่ยนะ ปล่อยเงินกู้อ่ะ Exim Bank อ่ะของจีนอ่ะปล่อยเงินกู้ให้ ในขณะที่ธนาคารทั่วโลกไม่กล้าไม่กล้าปล่อยเงินกู้ให้ ให้แอฟริกาเพราะว่าเขาเป็นประเทศยากจนไม่รู้เมื่อไหร่จะได้แต่จีนเขากล้านะฮะบอกให้ปล่อยให้เลยเนี่ย ไม่มีใครให้กู้กูให้กู้เองนะฮะแล้วก็เขาจะมีอะไรที่ล้ำลึกมาก มีอะไรที่ว่า คาดไม่ถึงอ่ะ บอกให้เขาการเมืองด้วยมีเรื่องการเมืองด้วยจะเล่าให้ฟัง ก็มีตอนนี้มีกระแสต่อต้านนะนะที่เคนยาก็มีกระแสต่อต้านนะเดี๋ยวผมเล่าฟังอีกทีนึงว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องบินรบของจีนเนี่ยก็ขายไปทั่วแอฟริกาแม้กระทั่งโดรน โดรนเนี่ยแอฟริกาซื้อจากจีนเพราะว่าสหรัฐนี่เขาควบคุมไงควบคุมการขายของโดรนเขาไม่ยอมขายง่ายๆนะ ประมาณนั้นแต่จีนได้มึงมาซื้อดิกูขายให้มึงก็เลยเป็นลูกค้า ชั้นหนึ่งเลยนะฮะเรื่องเรื่องขายโดรนเนี่ยจีนเป็นเป็นผู้ค้าชั้นหนึ่งเลยขายพวกแอฟริกาเนี่ยส่งออกนะฮะ แล้วก็อย่างโครงการของแอฟริกาทุกอย่างเนี่ย มักจะมีจีนหนุนหลังสร้างโรงงานทั่วทวีปนะฮะ นำความเจริญนะมาสู่แอฟริกาอย่างรวดเร็ว สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างถนนหนทางไฟฟงไฟฟ้า ที่จีนทำแบบนี้เนี่ย มันก็ตรงๆนะผมวิเคราะห์นะมันก็เหมือนกัน ล่าอาณานิคมน่ะอืม คือทุ่มทุนน่ะกูให้มึงขนาดนี้นะมึงหือหากูไม่ได้เออประมาณนั้นก็เหมือนกับชาติตะวันตกในอดีตนะที่เข้ามานะฮะเข้ามา อ่า มาล่าอาณานิคมแถวบ้านเราสมัยก่อนนะที่อย่างพม่าอย่างลาวอย่างเขมรนู่นนี่นั่นก็ อยู่ใน อยู่ในอาณัติของพวกจักรวรรดินิยมอ่ะพวกอ่า พวกนักล่าอาณานิคมทั้งนั้นนะยกเว้นไทยอ่ะไทยเรารอดประเทศเดียว นะฮะ ก็เลยเก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังเพราะว่าจีนนี่เขาล้ำลึกมากบอกให้เขา จะทุ่มเงินทุกอย่างเอาเงินซื้อนะฮะ อย่างอย่างลงคะแนนเสียงในสหประชาชาติเนี่ยทุกชาติก็ต้อง ในแอฟริกาก็ต้องยกมือให้เขานะฮะต้อง <laughs> ประมาณนั้น เมื่อก่อนเนี่ยแอฟริกาเนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากนะฮะถนนหนทางรถไฟฟ้าโรงไฟฟ้านู่นนี่นั่นคือจีนนี่เขาเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ควบคุม เรียกว่าควบคุมเศรษฐกิจเลยแหละก็เลยหือหาไม่ได้แต่ว่าตอนนี้มีกระแสต่อต้านที่เคนยานะเคนยาเนี่ยอย่าง เล่าให้ฟังประเทศเอธิโอเปียเนี่ย อดีตประธานาธิบดีเอธิโอเปียเนี่ยนะชื่อนายมุลล่าเนี่ย นะที่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงหกสิบเอ็ดเนี่ย อืมเป็นประธานาธิบดีนะอดีตนะของเอธิโอเปียเป็นนักเรียนทุนของจีนครับผมจบจากมหาลัยปักกิ่ง ตอนนี้จีนก็ทุ่มนะทุ่มงบประมาณให้นักศึกษาจากแอฟริกาเนี่ยไปเรียนที่ มหาลัยปักกิ่งได้มาเรียนที่จีนฟรีนะเนี่ยคิดดูอดีตประธานาธิบดีของของ เอธิโอเปียน่ะจบมหาลัยปักกิ่งนะใช่ไหมพอจบมาเขาต้องมาเอื้อประโยชน์กันเนี่ยมาอนุมัตินู่นอนุมัตินี่เซ็นแหลกมึงจะเอาอะไรกูแทบจะยกให้บอกให้ มันก็เลยมีการตักตวงทรัพยากรธรรมชาติ จากประเทศเหล่านี้เขาสร้างทางรถไฟสร้างถนนเนี่ยก็นั่นละขนน้ำมันไปไปจีนขนแร่ธาตุขนนู่นขนนี่นี่ไม่ได้กล่าวหานี่เรื่องจริง ขนแบบซื้อถูกๆไปอ่ะก็เป็นผลประโยชน์เขาทั้งนั้นนะฮะเขาเก่งนะจีนก็ตักตวงผลประโยชน์อย่างมหาศาล แต่ตอนนี้มีกระแสต่อต้านจะเล่าให้ฟัง ประธานาธิบดีจอห์นจอห์นมากูฟูลี ของแทนซาเนียฮะ ของแทนซาเนียประเทศแทนซาเนียนะประกาศ ยกเลิกการสร้างเขื่อนเอ้ยการสร้างท่าเรือน้ำลึก ที่เมือง มากาโบโยนะฮะ ราคา หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับประธานาธิบดีกูฟูลี่เนี่ยของแทนซาเนียเนี่ยแกประกาศเลยเฮ้ยกูไม่ให้สร้างเว้ยอืมเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะดูเงื่อนไขเงินกู้ครับเพื่อนเอารัดเอาเปรียบมหาศาลเอาง่ายว่า ถ้าเขาสร้างตรงนี้นะจีนจะมีอำนาจการจัดการบริหารนี่เก้าสิบเก้าปี คุณคุณไหม ฟังคุณไหมเก้าสิบเก้าปีเออเอาง่ายว่าถ้าเขาสร้างปุ๊บเขาจะครอบครองตรงนี้เลยท่าเรือเนี่ยเก้าสิบเก้าปีเขาบริหารจัดการนู่นนี่นั่นทุกอย่าง โดยรัฐบาลของ แทนซาเนียเนี่ย ไม่สามารถมายุ่งได้ ประธานาธิบดีเอ่อกู กูฟูรีก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยแม่งเอาเปรียบ แม้แต่คนเมายังรู้เลยว่าแม่งเอาเปรียบ แม้แต่คนนี่ประธานาธิบดีพูดนะผมไม่พูดนะบอกว่าแม้แต่คนเมายังรู้เลย ว่าแม่งรับไม่ได้ เขาเลยไม่เอา เก้าสิบเก้าปีคิดดูเก้าสิบเก้าปีอ่ะเหมือนเหมือนอังกฤษนะเช่าเกาะฮ่องกงเลยนะแล้วเหมือนไทยด้วยที่จีนจะมาเช่าอ่านิคมอุตสาหกรรมที่ปาจีนอะไรสักอย่างเนี่ยเก้าสิบเก้าปีนะไม่รู้อนุมัติหรือยังแต่ได้ข่าวว่าว่าอนุมัติแต่ว่ามีกระแสต่อต้านก็เลยระงับไปนู่นนี่นั่นนะนะ มาเช่าที่ดินสร้างนิคมอุตสาหกรรมเศรษฐกิจพิเศษนู่นนี่นั่นนะนะ ผมก็เลยเก็บมาเล่าเพราะว่าตอนนี้กระแสต่อต้านในทวีปแอฟริกาก็เยอะนะต่อต้านจีนเพราะว่า เขา จะมาฮุบเลยแหละเอาง่ายเพราะว่าเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่แล้วก็จะมีสัญญาผูกพันว่า เขาสามารถทำนู่นทำนี่ได้อย่างรถไฟรถไฟฟ้าเหมือนกัน ที่แคนยาเนี่ย จีนสร้างให้นู่นนี่นั่น แล้วไม่ให้คนแคนยามาทำงานที่รถไฟฟ้าด้วยต้องเอาคนจีนเข้ามาทำคนจีนเป็นคนขับอืม อ่าพนักงานแคนยานู่นนี่นั่นก็ มึงไปไกลๆเลยอืมเอาง่ายว่าจีนควบคุมหมดเออเป็นเป็นของเขาอ่ะเอาง่ายเออแล้วมันก็เป็นการเหยียด เป็นการบูลลี่เหยียดก็เลยอย่างภัตตาคารนะครับเพื่อน ภัตตาคารใหญ่ๆนะของในประเทศแคนยาเนี่ย จีนเนี่ย กับประชาชน แยกกันคนจีนก็จะกินหรูอยู่สบายแคนแคนยาก็จะอยู่ up ลงมาอีก up level ลงมาอีกเป็นแบบว่าเหมือน เป็นรองเขาน่ะเขาเหมือนเป็นนายเนี่ยเออเหมือนเหมือนสมัยก่อนอาณานิคมเลยพวกฝรั่งมันมาใช่ไหมมันมาครอบครองแถวเอเชียแถว พม่าแถว เขมรอะไรเนี่ยมันก็ทำตัวเป็นเจ้านายใช่ไหมมันก็แบบมากลาง เหมือนสมัยพระนารายณ์มหาราชจำได้ป่ะที่มีฝรั่งเข้ามากลางคนหนึ่งนะมันก็มีมีเรื่องมาเล่าที่ว่าเขาสร้างหนังสร้างละครเนี่ยนั่นแหละฝรั่งโปรตุเกสใช่ไหมที่มาสมัยพระนารายณ์มากลางมาซ่านะ มันถือว่ามันเจริญไงมันก็เลยมากลางมาซ่าก็เก็บมาเล่าฮะ มีอะไรดีๆเก็บมาฝากเพื่อนนะเพราะว่ามันน่าศึกษานะเพราะว่าจีนตอนนี้มันเข้ามา เป็นมหาอำนาจในโลกแล้วตอนนี้ สหรัฐนี่สู้ไม่ได้เลยบอกให้มันก็เลย มีข้อที่คิดตามว่าเราต้องเรียนภาษาจีนแล้ว <laughs> เนี่ยลูกผมก็ให้เรียนภาษาจีนแล้วว่าภาษาจีนต่อไปจะเป็นภาษาเอกนะบอกให้ เพราะว่าไปที่ไหนก็สินค้าจีนครองโลกหมด ที่ไหนที่ไหนก็จีนหมดฮะเราก็ต้องอยู่มันให้ได้รับมันให้ได้แต่ว่า อย่าเอารัดเอาเปรียบกันเกินไปนะเพราะว่าเวลาทำสัญญานู่นนี่นั่นเนี่ยสัญญาผูกขาดเป็นเก้าสิบเก้าปีเนี่ย ใช่ไหมเราตายหาไปแล้วเออลูกหลานเราต้องมารับกรรมอีกไงมันครอบครองหมดอ่ะเอาง่ายว่าอย่างอย่างถ้าสร้างรถไฟนะ สองข้างทางรถไฟเนี่ย จะเป็นของเขาหมดเขาสามารถทำนู่นทำนี่ได้เราไม่สามารถยุ่งได้เลย นะฮะบอกให้มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนเยอะฮะก็เก็บมาเล่าครับ ก็มีอะไรดีๆเก็บมาฝากคิดดีทำดีครับเพื่อนออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับบุญรักษาคนคิดดีทำดีครับมโนครับ